ต้องทำแบบนั้นก็ได้นะครับ คือไม่รู้สิ อะไรสักอย่างต้องไปทำให้มันพิเศษอะแล้วพิเศษเพื่ออะไรพิเศษเพื่อมันจะมีมูลค่า นะฮะเผอิญผม เป็นพวกอาจจะจริงใจหน่อยนะก็คิดว่าบางอย่างก็นำเสนอมันแบบที่มันเป็นได้ไหมนะครับก็ส้มตำอันนี้ก็ยังเป็นเจ๊หมีอยู่ใช่ไหมฮะซึ่งเราดูแล้วมันจะอร่อยนะฮะเดี๋ยวมันจะมีส้มตำแบบเดอลาทรงทั่งอะไรโผล่มาเราจะรู้สึกว่ามันสวยนะแต่มันดูไร้วิญญาณยังไงไม่รู้นะฮะมันดูไร้วิญญาณยังไงไม่รู้นะครับ ทีนี้ ผมมีอย่างเดียวที่จะบอกว่าครัวกากากหรือตัวผมหรือรายการผม ไม่ได้ดีไซน์อะไรแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรนะฮะเราดูเชฟนะฮะไม่รู้ใครนะผมเอารูปเข้ามาก็จะด่าไหมเนี่ยนะ หล่อนะฮะหล่อเชฟในปัจจุบันนี้นะฮะแม้แต่ในวงการอาหารคุณต้องหล่อคุณต้องดูดีคุณต้องจบจากอะไรนะสถาบันอะไรนะฮะไอชื่อยาวๆเออเออเบอร์เบอร์อะไรเนี่ยนะฮะกระดองเบอร์อะไรเนี่ยนะฮะคุณถึงจะผงาดหน้าอยู่บนสื่อหลักได้ถ้าคุณสกปรกซอมซ่อถ้าคุณอ้วนๆขนเยอะๆถ้าคุณตัวมันๆเนี่ยคุณใส่เสื้อกล้ามเนี่ยนะฮะขนจักแร้คุณแพมๆเนี่ยนะฮะ คุณจะไม่ไปสามารถไปปรากฏในสื่อหลักได้เพราะอะไรฮะเพราะว่าในที่สุดหน้าตามันเป็นมูลค่าใช่ไหมใช่ไหมแต่ ผมก็ไม่เคยกินอาหารของคนเหล่านี้นะฮะ แต่ในประสบการณ์ชีวิตผมอีกเช่นเดียวกันนะฮะ เวลาเราไปเลือกร้านอาหารกินสักร้านหนึ่งที่เราไม่รู้จักนะนะหล่อเชียวนะฮะ จู้ หล่อมากนะฮะคุณอิกนะฮะคงเกลียดผมมากนะฮะว่า กูสาหล่อขนาดนี้นะฮะไต่เต้ามาจากความหล่อและความมี ชั้นสูงความร่ำเรียนมานะกับกับใครก็ไม่รู้สถุนคนหนึ่งที่ออกมาทำรายการนะแล้วไปออกหนังสือเล่มเดียวกับเขาด้วยนะฮะ คือผมไปหนังสือเล่มหนึ่งฟู้ดสไตลิสต์ผมขึ้นปกกับอิกนะฮะ ทุกคนแต่งตัวดีทุกคนหน้าตาดีนะฮะจะมีนี่ใส่เสื้อกล้ามอยู่คนหนึ่งยืนอยู่นะฮะอาหารในนี่สถุนที่สุดนะฮะและให้เมนูให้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 รายการอาหารเนี่ยไม่บอกเป็นช่างตวงวัดอ่ะใส่ไปเถอะใส่ไปเถอะเขียนไปในนั้นอ่ะเขาก็พิมพ์ให้ผมงั้นนะฮะ อ่าอย่างนี้คนหนึ่งสุดหล่อของเราแล้วผมชอบดูรายการเขานะฮะเพราะเขาจะแข็งแข็งดีนะฮะ พอดีเขามีจะมีน้องอีกคนหนึ่งอะไรนะไฟฟูใช่ไหมน่ารักนะฮะชอบดูไฟฟูแต่จะมีนี่แข็งแข็งมาเสริมหน่อยนะฮะก็ดีน่ารักดีฮะน่ารักดีเขาจะด่าผมไหมเนี่ย <laughs> โอเคผมแค่กำลังจะบอกว่าถ้าเราเห็นทั่วๆไปเนี่ยนะฮะรายการ Cooking Show ถูกออกแบบมาให้หล่อสวยดูดีแต่ไม่รู้ว่าอาหารเป็นยังไงอาหารเหล่านั้นเป็นอาหารอะไรฮะอาหารที่เลิศหรูที่พอเอ็นบ้านผมมีแค่กระทะไฟฟ้าเน่าๆวันหนึ่งใช่ไหมฮะซึ่งพวกเรามักจะเป็นกันในหอใช่ไหมฮะเราก็ไม่รู้จะทำไงนี่ต้องงี้นี่ฮีโร่ผม เชฟมันต้องอย่างนี้สิฮะ นะฮะเคอเคอคาคาอะไรก็ไม่รู้กองมันเขียงเต็มไปหมดนะฮะแต่ร้านอาหารแบบนี้มักจะอร่อย ผมแค่จะบอกว่าผมไม่ได้ดีไซน์อะไรเลยผมไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่าทำไมเราต้องปรุงแต่งอะไรให้มันมากมายในเมื่อ ในเมื่อในความเป็นจริงมันมีอะไรที่มันเป็นตัวมันที่น่าสนใจอยู่แล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งวิญญาณหนึ่งที่ผมมีแล้วผมอยากให้มีแล้วผมอยากพูดเหลือเกินเพราะว่าเป็นน้องๆนุ่งๆวัยรุ่นกันคือวิญญาณขบถฮะ ทีนี้วิญญาณขบฏมันคืออะไรล่ะ ถ้าคุณมีอันนี้แหละผมมั่นใจว่าคุณจะได้พบอะไรในชีวิต ซึ่งอาจจะเป็นขวากหนามที่จะนำเราไปสู่ยอดขุนเขาอันใหญ่โต นี่อีส้มตำกระแดะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ นี่นี่ดูเหมือนจะกากแต่เขาไม่กากนะฮะเขาอุตส่าห์ให้ครกมาให้เราทิ่มส้มตำเองนะฮะ ถ้าเราไปร้านอาหารแบบนี้นะฮะ อันนี้อาจจะเป็นวิธีคิดที่ดีก็ได้ฮะคือสมัยก่อนเราต้องไปจ่ายเงิน เพื่อให้มึงทำให้กูกินนะฮะ เดี๋ยวนี้กูไปจ่ายแพงกว่าเพื่อที่จะให้มึงเตรียมและให้กูทำแดกเองนะฮะ ซึ่งโอโอเคเอาเป็นวิธีคิดที่น่าสนใจนะฮะเออผมก็ว่าแปลกดีฮะเมื่อก่อนเนี่ยผมก็สงสัยอย่างบุฟเฟ่ต์เนี่ยทำไมกูต้องจ่ายแพงกว่าบุฟเฟ่ต์เนี่ยก็กูทำกินเองอ่ะมึงไม่คิดส่วนนั้นได้ไหมอ่ะกูปรุงกูเองอ่ะนะฮะแต่ช่วยคิดเฉพาะวัตถุดิบแล้วกันนะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ทีนี้กลับมาเรื่องวิญญาณขบฏแหมนะครับแหมเวลามันบีบเหลือเกินนะฮะตื่นเต้นปกติสอนสามชั่วโมงไม่เคยเหนื่อยนะฮะวิญญาณขบฏนะครับ เราครัวกากากหรือตัวผมมีสิ่งเดียวเองที่ผมคิดตอนทำเป็นสิ่งเดียวที่คิดในเทปแรกเลยนะผมไม่ได้คิดอะไรล่วงหน้าเลยฮะผมคิดแค่ว่าทำยังไงที่เราจะขบฏต่อ norm หรือบรรทัดฐาน cooking show ในรายการโทรทัศน์ cooking show ในรายการโทรทัศน์คุณต้องสวย คุณต้องหล่อคุณต้องดูดี คุณต้องทำอาหารชั้นสูงจากกอร์ดองเบลออะไรก็ไม่รู้ที่ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหน เช่นทรัฟเฟิลกูมีแต่เห็ดนางฟ้าได้ไหมใช่ไหมฮะหรือคาเวียร์บ้านกินแต่ไข่ปลาช่อนเนี่ยนะฮะไข่ปลาสลิดที่เขายัดยัดยัดลงไปในตัวปลาเนี่ยนะฮะไม่มีไม่รู้จะซื้อที่ไหนนะครับนี่นี่ส้มตำสวยงามสวยงามนะฮะกินไปคำหนึ่งนะหมดถ้วยนะฮะส้มตำนี้นะราคาสามร้อยบาทสมมุติเนี่ยนะฮะนะก็ผมก็คิดแค่ว่าในเมื่อมันมีของแบบนี้อยู่ในสื่อหลักที่คนดูแล้วแบบเออก็ดูเป็นความบันเทิงอ่ะฉันดูมันมันมันแสดงอ่ะนะฮะแต่สุดท้ายไม่รู้ได้ประโยชน์อะไรสองมันไม่สอดรับกับสภาพที่พวกเราเป็นนะใช่ไหมฮะพวกเราอยู่หอโทรมๆที่มีกางเกงในกลางๆกองอยู่มุมนึงแล้วก็พวกเรามีแค่มุมทำกับข้าวซัวๆกับตู้เย็นกับไมโครเวฟใช่ไหมฮะแล้วก็ไม่มีอะไรวัตถุดิบอะไรมากมายทำยังไงที่ผมจะไปตอบโจทย์ตรงนี้ผมจะขบฏต่อรายการที่เป็น cooking show ไอดอลของผมคืออาแปะขายข้าวขาหมูที่ใส่เสื้อกล้ามและตัวมันๆจะทำอาหารด้วยจิตวิญญาณนะครับไม่ใช่สวยหล่อไม่ใช่อาหารที่ไม่รู้สรรหามาจากไหนนะครับผมคิดแค่นี้เองฮะแล้วผมคิดว่าไอ้ความขบฏที่พวกเรามีซึ่งมันมีอยู่ในวิญญาณทุกคนนั่นแหละนะฮะทำยังไงที่เราจะดึงมันออกมาเผอิญอีกอย่างหนึ่งแหมสาธุมาพูดท่ามกลางหมู่สถาปนิกและเขินปากเหลือเกินนะฮะคือเผอิญว่าหลายครั้งที่เราคิดภายใต้เงื่อนไขเช่นลูกค้ามันจะเอาอย่างนี้ล่ะกูก็อยากขบฏนะใช่ไหมฮะหรือก็กูก็ต้องขายอ่ะกูก็ต้องแดกนะฮะใช่ไหมฮะกินข้าวเนี่ยเผอิญผมโชคดีที่ผมทำรายการครัวกากโดยไม่ต้องคิดเรื่องพวกนั้นเลยนะฮะถามว่าต้องกินข้าวไหมก็ต้องกินแต่นั่นก็ทำขำๆนะฮะมันก็เลยอาจจะมีลักษณะของความขบฏที่กูไม่ง้อมึงนะฮะเผอิญฟลุกที่ไอ้ความไม่ง้อหรือความขบฏมันไปโดนตาโดนคนอื่นที่เขาอยากให้เงินผมอะผมก็สาธุแล้วก็รับมาแล้วยิ้มแฮ่ นะฮะ แต่ผมยังไม่ขายวิญญาณผมยืนยันผมเริ่มจะอยากขายแล้วนะฮะ คือขายคือแจกก๋วยเตี๋ยวฟรีบ่อยๆมันก็เหนื่อยนะฮะก็อยากจะกินต้องกินต้องใช้นะฮะนิดนึงนะครับแต่ก็อย่างที่บอกผมก็ยังมีความกบฏอยู่ในตัวเราทำโฆษณาถ้าเห็นจะช็อกนะฮะผมเพิ่งได้งานโฆษณาไม่รู้หมดเวลาอย่างฮะยังฮะยังยังนะฮะมีอะไรเตือนมีเลขบอกอะไรไม่มีใช่ไหมฮะ คือผมเพิ่งได้โฆษณามาตัวหนึ่ง สมุดหน้าเหลือง เว็บไซต์สมุดหน้าเหลืองนะฮะขออนุญาตพูดนะฮะแล้วเขาก็บอกว่าจัดเลยฮะอยากทำอะไรทำเราก็มาคิดว่าปกติเนี่ยคนที่รับงานโฆษณามาเนี่ยจะต้องพินอบพิเทาต่อลูกค้าและสรรเสริญ product นั้นเยี่ยงตกลงมาจากสวรรค์ตกลงมาท่ามกลางพวกเราใช่ไหมฮะ ผมก็เอองั้นทำอะไรฮาๆดีกว่าผมก็เอาเอาโลโก้เขามาเผาแล้วก็ย่างไส้กรอกนะฮะ ขอบคุณที่เติมเชื้อไฟให้เราเดี๋ยวอาจจะมีตัวอย่างฮะที่เติมเชื้อไฟให้เรานะฮะในการทำกับข้าวนะผมก็เอาเขามาเผาแล้วก็ย่างไส้กรอกนะฮะ แล้วก็ลูกค้าชอบมากนะครับผมงงนะฮะ อีกอันหนึ่งผมคุยกับเพื่อนอยู่เพื่อนต้าเราบอกสมมุติมีงานโฆษณามาอีกเราจะทำไงดีต้า ตากล้องอะนะกูพูดตรงๆเถอะอีประเภทต้องแอบซ่อนไปอะฟรีซแอบไปในรายการเนี่ยสมมุติเขาอยากลูกค้าบอกว่าเฮ้ยเอ็งช่วยพูดคำว่าสุดยอดไปเลยอย่างเงี้ยสมมุติใช่ไหมเป็นโลโก้เป็น motto ของเขาสักอย่างเนี่ยเราก็ต้องแอบทำเป็นหาจังหวะเล่นมุกแล้วก็สุดยอดไปเลยนะช้างเนี่ยมันก็จะไม่เนียนแล้วทำไมเราไม่อยู่ๆทำกับข้าวไปแล้วก็ทุกคนเงียบแล้วก็สุดยอดไปเลย ขายกันตรงๆไปเลย คือเดี๋ยวนี้วงการโฆษณาก็จะมิดกระเมียนที่จะขายอะไรตรงๆนะฮะผมก็บอกก็มึงจะขายมึงก็ขายกันตรงๆสิฮะเออน้ำพริกเขาดีกินกันเถอะฮะเนี่ยนะฮะ นี่ผงซักฟอกเขาดีเสื้อขาวเลยเห็นไหมเนี่ย ทำไมไม่ตรงไปตรงมากับการขายอย่างนี้ล่ะฮะนะครับผมผมทดลองแล้วสมุดหน้าเหลืองลูกค้าพอใจนะผมบอกว่าเดี๋ยวผมไปทำอะไรอย่างนี้อีกเขาคงพอใจนะฮะประมาณนั้นนะครับก็ก็ไม่รู้ล่ะฮะก็ ก็อย่างที่บอกสุดท้ายแล้วนะฮะเป็นตัวของตัวเองนะครับเอ่อบางทีอาจจะต้องเจอกระแสหรือความกดดันอะไรในชีวิตอ่ะก็ดันมันกลับไปนะฮะแล้วก็ไปหาจุดยืนบางอย่างผมก็เริ่มเหนื่อยแล้วล่ะกลัวกากาศเนี่ยนะฮะก็สอนหนังสือแล้วนะฮะ เอ่อ แล้วก็ฝากว่าเราที่เป็นวัยรุ่นมีพลังงานนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมสรรเสริญการเรียนปรัชญาของตัวเองคือการคิดมุมกลับ ผมคนอาจจะอัศจรรย์ในอาหารของผมบางอย่างอะ ว่ามันประหลาดเหลือเกิน แต่ผมแค่คิดมุมกลับนะฮะเช่นทำไมของบางอย่างเราต้องเชื่อว่ามันเป็นของคาวตลอดเวลาหรือของหวานตลอดเวลาอีพวก รวมมิตรมันเป็นของหวานเราก็เชื่อว่าเราต้องใส่แค่น้ำเชื่อมอะทำไมเราไม่ไปทำน้ำแดงแดกล่ะฮะใช่ไหมฮะ มันก็ทำได้มันก็กินได้นี่ใช่ไหมฮะเอ่อฉะนั้นผมก็คิดแค่นี้แหละฮะมองมุมกลับบ้างแล้วก็แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง หมดเวลาไหมฮะหมดแล้วครับสาธุครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ